เอาล่ะ พร้อมแล้วทุกท่านขอเชิญเก็บเพชร สองพัน ต้นกันเถอะ ลุย อ้าวโก <laughs> เก็บไม่หมด <laughs> รู้สึกกด W แช่กับคลิกซ้ายแช่ไปเลยก็ได้ แค่คอยหันทิศทางเมาส์เอง
แต่มันจะได้ไอ้เนี่ยได้น้อย
เนี่ย อ่ะมันจะได้น้อย มันได้แค่สองแถว
ใช่มันเสียเวลา
อ๋อ โอ้ยจะรีบไปไหนพ่อคุณ
<chuckles> ฟาร์มฟาร์มเก่ามันมีอะไรให้ทำเยอะไง
เฮ้ยถ้าขี้เกียจเล็งไง ผมขี้เกียจเล็งไง ผมก็กระดึบกระดึบไปแล้วกัน อ๋อ มันได้แค่สองจริงด้วย อืม
ใช่ถ้าเกิดจะคลิกซ้ายค้างไว้อะเราแนะนำให้ทำกับพืชมากกว่าแบบปลูกผักอะไรเงี้ย
อ๋อ
เก็บปุ๊บก็ขุดเลยเก็บขุดเก็บขุดอะไรเงี้ยง่าย
อ๋อ เลิศเลิศต้นละห้าเพชร สองพันต้น เราได้หมื่นหนึ่ง
สองพันคูณห้า
หมื่นหนึ่งก็สิบเค ฟาร์มต่อไปต้องการ สิบสามเค เรามีตุนอยู่แล้วประมาณ สามเค ได้ได้ เท่ากับคืนนี้เราเปิดที่สามแปลงมาแล้วนะเนี่ย แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เราปลูกเพชรเยอะๆ อ้าว เพราะฉะนั้นวันนี้เราอัดคลิปลง YouTube ว่าเราจะเปิดที่ได้อย่างรวดเร็วยังไง โอ้โห นู่นนู่นกระต่ายไปนู่นแล้ว เต่าอยู่นี่ <laughs> อันนี้มีเพื่อนมาช่วยสองคนครับ
อืม ได้ทองรัวๆเลย
มีมี มีน้องคนหนึ่งในไปไปคุยในกลุ่ม Farm Together นะ แล้วเนี่ยก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยวิธีมีคนงานสิบห้าคน เขาบอกว่าคนงานมันเปลืองพี่ <laughs> ไปหาเพื่อนมาช่วยเก็บดีกว่า
โอ้โห
บอกโอ้โหไม่ได้เพื่อนเยอะขนาดนั้น นี่
เอ๊ะมีกลุ่ม Farm Together ด้วยเหรอครับ
เก็บยังงงๆเลยมีมีกลุ่ม Farm Together ไทย คนไทยนะ แต่ผมเหมือนกับเขาเล่นกันอยู่จริงประมาณสามสิบกว่าคนเองนะกลุ่มนั้นนะ
อ๋อ
ก็เข้าเข้าไปดูได้
เชิญผมเข้าได้ไหมอะ
เข้าไปดูได้
มีลิงก์หรืออะไรไหมครับเชิญหน่อย
ก็ก็พิมพ์เลย Farm Together แล้วก็เลือกเป็นไทย
ใน
ก็กดให้เขา approve แค่นั้นเอง ไม่มีอะไร
ในไหนครับ Facebook หรือว่าอะไร
เออ Facebook ครับ Facebook
อ๋อ
พอพอคุยแล้วผมงง
เดี๋ยวไปหาละ
อ่า มาเลย นี่แหละ เขาก็จะ
แถวที่สามนะครับ
เขาก็จะเอามา มาคุยกันอะไรเงี้ย แต่เหมือนเขาจะมีกลุ่มที่เขาไปช่วยกันเก็บเกี่ยวอยู่นะ แต่เข้าไม่ได้ เพราะว่ากลุ่มเขา กลุ่มเขาคนเยอะไง เวลาจะเข้าอ่ะระบบอ่ะ เข้าไม่ได้ แน่น
แถวที่สามแล้วครับผม
เย่มาเนี่ยวิ่งสวนกันอยู่เนี่ย
ชนกัน
ต้นเงินแต่ดันออกผลผลิตเป็นเพชรหาไม่ได้
ชื่อต้นเงินผลเป็นทองแต่ได้ผลผลิตเป็นเพชร
เออ เออรูปเป็นทองด้วยแต่เก็บของได้เป็นเพชร ฮาดีเหมือนกัน
ย้อนแย้ง
อืมแต่ก็เอาเถอะได้ก็เอา นี่นะ เราจะเปิดแปลงถัดไปได้ เดี๋ยวเผลอๆเรามีเงินเปิดเปิดที่จนครบเลยนะ
แล้วก็รีสร้างใหม่
ภายใน ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย คนจะงงไหม
เสร็จแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เพชรเท่าไหร่ละ สิบสี่ได้ได้ได้แปลงต่อมาสิบสาม
สิบสี่
อ้าวเสร็จแล้วมารวมตัวกันที่เบอร์สิบแปดครับพร้อมตัวพร้อมใจกันเปิด เราจะเปิดป้าย ที่ดินถัดไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมหน้าหน่อยซูมหน้าหน่อย เฮ้ <laughs> กดแมปให้เขาดูก่อนให้ผู้ชมทางบ้านดูก่อนเราอยู่เบอร์สิบแปดนะครับ เราจะปลูกยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับเบอร์สิบแปดไปทางซ้ายเรื่อยๆเลย อ้าว พร้อมแล้ว สิบสามจุดสอง เค เรามีอยู่สิบสี่โอ้โหเกินมานิดหนึ่ง จัดไป แทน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  ป้าบ เย่เอาวิ่งเล่นวิ่งเล่นโอ้โหเบสอย่างไวเลย โอ้โห ไปกันเลย ตามสบายเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนี่ไงนี่ไงเขาวิ่งกันไปแล้วเห็นไหมตุ๊ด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 กันไปแล้วนะโอ้โห เรามีสี่ปั๊มไง <laughs> ไม่เดินกันแล้วเราปั๊มเราเยอะไง โอเค เดี๋ยวไว้เรารวยๆแล้วเรามาทำลู่ลู่วิ่งกันเนี่ยแล้วก็สนามแข่งรถกันนะเหมือนที่เขาทำทำกันนะ เออ
มันจะมีไอเนี้ยทำสนามฟุตบอล
สนามฟุตบอลใช่ไหมเออได้หมดแหละมีตังค์อะทำได้หมดแหละ
<laughs>
เดี๋ยวขอแบกไอ้เนี่ยขอป้ายเนี้ยแบกป้าย วิ่งผ่าสนามเอาไปไว้ฝั่งโน้น เหมือนเหมือนวิ่งถือธงเลย ตามมา teleport มาปักไว้เป็น สัญญาใจว่า เราจะเปิดที่ตรงนี้กันต่อไป กี่บาทวะสิบสี่ สิบสี่เค
สี่สี่
จริงๆถ้าเรามีเวลานะ ครึ่งชั่วโมงเราก็เปิดได้แล้วแต่ว่าคืนนี้มันดึกแล้ว ตีหนึ่งแล้วครับพี่น้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมายืน มายืนเรียงแถวกันแล้วก็ปิดคลิปครับบายบายท่านผู้ชมกันครับ หันหน้ามาหน่อยครับ
กล้องอยู่ไหน กล้องอยู่ไหน กล้อง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ โหมดกล้องก่อน อ้าวหันหลังให้ป้ายครับหันหลังให้ป้ายครับ
หันหลังให้ครับ
กด Z เพื่อหันหน้ามาทางกล้องอ่าโอเค เราเตรียมพร้อมที่จะเปิดฟาร์มต่อไป เย้ อี bye bye ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามีสามหนุ่มสามมุม โอ้โหโอ้โหท่าเขาเดี๋ยวเรามีท่าอะไรมั่ง เล่นมั่งดิโอ้โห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  เราไม่เปิดเพลงนะกลัวติดลิขสิทธิ์ อ๋อนี่ท่านี้เราก็มีนี่นี่นี่โอ้โห ท่านเบสนี่
รู้
อะไรเนี่ยถือถืออะไรมาน่ะจอบเหรอ
รู้สึกรวยกว่าเพื่อน ใช่เสียม
ไม่ได้เข้ากับชุดเลยนะจอบเนี่ย ท่าเต้น โอเค เรา bye bye ท่านผู้ชม bye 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 โอเคงั้นเดี๋ยวคืนนี้แยกย้ายครับแต่คอมเปิดไว้ถ้าใครจะเก็บขยันเก็บอะไรก็มา เปิดถึงเช้าแหละ
โอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับ
บายครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายฝันดี
บ๊ายบายครับ